คือสวัสดีค่ะวันนี้ช่องเด็กจิ๋วเอ็นดรโก้กลับมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะพันอะไรกับ น้ำนะคะ นี่นำ
เย้้ถุงน้ำถุงน้ำถุงน้ำ
น้ำเราจะมาทำอะไรดี
นั่นน่ะสิคะ
อุ้ยมีดินสอด้วย
มีดินสอด้วย เอาทำไงดีกับดินสอ
ไม่รู้อะค่ะ
นั่นน่ะสิคะมาลองกับนี่เลยคะต้องจิ้มมาเลยไหมคะ
ก็ที่มันแตกแน่นอนค่ะ ไม่เอาค่ะ
ก็จริงๆได้อาบน้ำเลยค่ะ ลองไหม ลองไหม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 
ลุงก็ค่ะหนูไม่กล้า
ได้กล้าเลยค่ะ
ไม่กล้า
เพื่อวิทยาศาสตร์ลูก เพื่อความรู้มนุษยชาติ เอาหน่อยนะ
ลุงก็ค่ะหนูเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
อ่ะ โอเค เอาเลย เอาแล้วนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ
เฮ้ย
บางทีมันก็พลาดเหมือนกันนะเด็กจิ๋ว ตื้อตื้อ จะจิ้มแล้วนะ
เฮ้ย
หนึ่ง สอง สาม วิ
อุ้ยลุงก็คะทำไมมันไม่แตก
ไม่แตกไหนลองเด็กจิ๋วลองจิ้มดูนะจิ้มช้าๆนะค่อยๆจิ้มเข้ามา แล้วจิ้มแค่หยุดหยุดแค่นี้นะลองเข้าไปให้ทะลุค่อยๆช้าช้าจิ้มเข้าไป จี้เข้าไปดิดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าไป โอเค
ถอดลุงก็คะคือเราถอดหมวกได้ไหมคะ
ได้ครับได้ได้เอาเลยครับอ่ะลองดูสิ
ทำไมมันไม่ขาด
ค่อยๆจิ้มสิ จิ้มเข้าไปดิ ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป ดันไปเฉยๆดันไปตรงๆเออเนาะ โอเค เนาะจิ้มอ่ะ
ทำไมอะคะลุงก็ทำไม
ทำไม
อะ จะเจาะแรงๆเจาะแรงๆก็รั่วสิคะ
อ่าก็เอาอยู่อ่ะพอนะครับต้องดันไปดันให้เป็นทะลุเข้าไปค่ะถ้าเกิดดันเข้าไปแล้วดึงออกมามันจะรั่วค่ะแต่ว่าดันแล้ว คาไว้เฉยๆจะไม่เป็นไรค่ะ
ลุงก็ค่ะ ทำไมมันไม่แตกอะคะลุงก็จะอธิบายนะคะน้องพิมคิดว่ามันต้องแตกทำไมมันแตกอะคะ
ได้ครับได้ แต่สังเกตสังเกตไหม ดูจะหนูสังเกตไหมตอนหนูแดงเข้าไปเฉยๆนะแล้วทิ้งไว้เฉยๆน้ำไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยวลุงโก้ถอดออกมานะดึงออกมานะดูว่าน้ำจะออกเปล่านะ ออกไหม
อ๋อ
ออกนะน้ำออกมาเนาะ นี่นี่นี่ลุงโก้จะอธิบายว่าทำไม นี่นี่คือถุงพลาสติกใช่ไหม นี่คือถุงพลาสติกใส่พวก ของร้อนพวกซุปพวกก๋วยเตี๋ยวอะนะ
ค่ะ
ตัวพลาสติกมันค่อนข้างหนาเหมือนกันจับไหมจับ จับ
โอ้หนา
เคยเทียบกับถุงก๊อบแก๊ปไหม รู้จักถุงก๊อบแก๊ปใช่ไหมถุงก๊อบแก๊ปจะบางกว่านี้ เดี๋ยวลุงโก้จะลองเอานิ้วจิ้มให้ดูนะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูนะ
โอ้ย
หนูว่าดูว่าพลาสติกมันเกิดอะไรขึ้นนะ จิ้มนิ้วจิ้ม เกิดอะไรขึ้น ทะลุไหม ไม่ทะลุใช่ไหมแล้วเดี๋ยวดูโก้เอานิ้วออกนะ นี่นี่ตรงนี้ยังไม่ทะลุเลยเห็นไหม ถ้านิ้วออกนี่เห็นไหม เป็นอย่างเงี้ย เห็นนี่ป่ะ
เอ
เห็นโป่งๆมาเห็นไหม นี่แหละ นิ้วนิ้วลุงโก้นะตอนจิ้มเข้าไปอ่ะมันคล้ายๆดินสอเหมือนกันแต่ว่าอะไรแหลมกว่ากันดูสิ
ดินสอค่ะ
ดินสอใช่ไหมดินสอ งั้นเวลาดินสอฉันนิ้วนิ้วลุงโก้มันไม่ไม่แหลมใช่ไหมดันเข้าไปพลาสติกยืดใช่ไหมเอาดินสอแทงเนี่ย มันก็ยืดเหมือนกันแต่มันยืดได้แป๊บหนึ่งแล้วมันขาดเพราะว่าดินสอมันแหลมนะ แต่ไอ้ส่วนที่ยืดเนี่ย ส่วนที่มันยืดยืดเนี่ยหนูสังเกตมันจะเห็นเล็กๆบางๆติดกับดินสอเลยเห็นปะ ไอ้ส่วนที่ยืดมันแปะใช่ไหม
อืม
เห็นตรงนี้ปะเห็นไหมเออนี่แหละไอ้ส่วนเนี้ยไอ้ส่วนเล็กๆที่มันติดกับดินสอมันทำกับปิดปิดไม่ให้น้ำออกมาเลย มันยืดแล้วก็ไปเขาเรียกเป็นซีลเป็น
ว้า
อะไรล่ะกันน้ำขึ้นมาเลยเนาะ มันใช้ได้กับพวกถุงพลาสติกค่อนข้างหนาหน่อย ถ้าถุงก๊อบแก๊บบางทีมันยืดได้นิดเดียวมันก็จะ น้ำทะลักออกมาได้ ก็ใช้ถุงร้อนอย่างเงี้ยจะโอเค
การทดลองนี้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อจะไปทำที่บ้านก็ได้นะคะนี่
ลองครั้งแรกๆลองในห้องน้ำก่อนก็ดีนะ
เออใช่ไง
กันพลาดกันพลาด
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเออบ๊ายบายค่ะ
โอเค บ๊ายบาย